ไม่มีอะไรมาก อยากจะบอกว่า รักจระเข้ อยากจะบอกว่า โดนกัดครับ
สวัสดีครับผม X K นะครับ แล้ววันนี้ครับพบกับผมต้องพบกับจระเข้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการตรวจสอบเชื้อในไข่จระเข้ว่ามันเจริญเติบโตมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นลังเป็นลังไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ครับเป็นวันที่ 14 นะครับ ก็คือแม่ไข่วันที่ 14 เดือน 4 แล้วก็จะฟักนะครับ วันที่ 3 เดือน 7 นะครับ เดี๋ยวผมมาดูนะครับครับ ก็เห็นไหมครับ เห็นแถบสีขาวคาดไหมครับ ก็ยังคาดไม่เต็มนะครับ แต่เราจะมาดูนะครับ ให้ดูปฏิกิริยาของเขานะครับเห็นไหมครับ อันนี้ครับจะเห็นชัดเจนนะครับ แสงสีแดงนะครับ จะเห็นว่ามีเส้นเลือดอยู่นะครับ มาตัวนี้กันบ้าง อันนี้เห็นชัดเจนไหมตรงไหนเอ่ยเส้นเลือดเส้นเลือด เห็นไหมครับ นี่แหละครับเส้นเลือดของจระเข้ที่แบบกำลังเจริญเติบโตนะครับ มาดูตัวนี้ ว้าวตัวนี้ชัดเจนครับเห็นไหมครับ อันนี้ครับเป็นเส้นเลือดของเขาเลยนะครับ ก็คือเหมือนกับรกอะไรที่อยู่ข้างในนะครับ เป็นเส้น มันหมายความว่าเขาเจริญเติบโตแล้วนะครับ ก็คือพร้อมที่จะฟักอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เองนะครับ นี่เห็นไหมครับ แต่ยังไม่เห็นที่เป็นตัวแบบดิ้นๆนะครับ เป็นตัวดิ้นๆยังไม่เห็นนะครับ ว้าวหลังนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ปีนี้เปอร์เซ็นต์ของการได้การมีเชื้อนี่ครับก็สูงพอสมควรนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ของการเสียสำหรับไข่นะครับ น้อยมากเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวตะกี้ผมเห็นรังที่ ถ้าแบบนี้นะครับ แบบนี้แสดงว่าไข่เสียนะครับ สังเกตสีจะมีความแตกต่างกันนะครับนี่นะครับ เนี่ยครับ มันจะออกเป็นสีส้มๆนะครับ แต่ถ้าไข่เสียก็จะเป็นโปร่งแสงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สังเกตว่านะครับ เป็นสีส้มๆเห็นไหมครับ ก็จะเห็นเส้นเลือดของเขานะครับ เส้นเลือดของน้องๆที่กำลังนะครับ เจริญเติบโตอยู่นะครับ นี่ครับ ว้าว ตะกี้ผมเห็นฟองไหนอีกที่มันเสีย อ๋อ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์นะครับ มีแค่ไม่กี่ฟองที่ผมเห็นนะครับ ที่มัน อาจจะเสียเนาะ ก็เราไม่ได้มาตรวจแบบนี้บ่อยนะครับ ก็ให้เขาเจริญเติบโตไปภายในไข่ของเขาเลยนะครับ ว้าว อู้ที่ผมเห็นเสียน่าจะมี เดี๋ยวก่อนเนาะ ฟองนี้1ฟอง อ่ะแล้วก็ฟองนี้ก็เสีย2ฟองแล้วนะครับ ส่วนฟองนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ ฟองนี้เปอร์เซ็นต์การได้อยู่นะครับ สังเกตว่าจะเป็นสีส้มนะครับ ถึงแม้ว่าไข่จะแตกแต่ก็ยังสามารถฟักเป็นตัวได้นะครับ เขาก็กำลังเจริญเติบโตอยู่นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ เนี่ยเสียแน่นอนนะครับ สีเป็นสีเหลืองเลยนะครับ ไม่ใช่สีส้มสีแดงนะครับ ครับ ครับ หลังจากที่พาไปชมการที่แบบส่องไฟแล้วเรียบร้อยนะครับ มันมีไข่จระเข้เคแมนครับ ไข่จระเข้เคแมนจะอยู่ในกล่องนี้นะครับ ฟองเล็กมากเลยนะครับ ไข่จระเข้เคแมน เดี๋ยวผมอยากจะให้ดูตัวอย่างอีกหนึ่งรังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ สำหรับรังนี้นะครับ วันที่ 30 เดือน 3 นะครับ มาดูความสมบูรณ์ของไข่ จะเห็นว่า ครับ ก็คือทึบแสงเลยนะครับ ทึบแสงเลยนะครับ ทึบแสงเลยนะครับ ทึบแสงเลย แต่ใบนี้นะครับ รู้ได้เลยว่าไข่เสียนะครับ ใบนี้คือไข่เสียนะครับ นี่นะครับ ทึบแสงแสดงว่า มันน้องนะครับ ก็คือแบบ คือเขาปิดการมองเห็นให้คนภายนอกเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือน้องเจริญเติบโตนะครับ น้องกำลังเจริญเติบโตอยู่แต่ใบที่ใสๆแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นไข่ที่เสียแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะทำการคัดออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสังเกตว่าจะมีเชื้อจระเข้แบบนี้อยู่นะครับ แต่อันนี้คือเป็นเชื้อที่ตายนะครับ เชื้อที่ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้แล้วนะครับ ความเจริญเติบโตของเขาหยุดแค่แถบที่คาดอยู่ตรงกลางเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ ที่เจริญเติบโตได้ดีก็คือจะเป็นใบที่ทึบๆแสงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ตายเรียบร้อยนะครับ ตายในไข่นะครับ นี่เลยนะครับผมครับ ส่วนที่มีอายุยังน้อยอยู่นะครับ ก็จะเหมือนที่ให้ดูซึ่งจะเป็นลักษณะสีแดงๆนะครับ ลักษณะก็คือมันจะมีสีแดงๆ คือจะเห็นเส้นเลือดลายเส้นเลือดอะไรพวกนั้นด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ปีนี้ก็สังเกตว่าผมมีตู้เต็มเลยนะครับ นี่นะครับ 1 กล่องโฟมต่อ 1 แม่นะครับ 1 กล่องโฟมต่อ 1 แม่นะครับ ปีนี้ผมได้อยู่ประมาณ ได้ไข่จระเข้ประมาณ 30 กว่าแม่นะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดนะครับ แต่อยู่ช่วงปลายปลายฤดูนะครับ วันนี้ที่ผมถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ 1 มิถุนายนนะครับ นี่นะครับ ก็ติดตามครับ จะฟักประมาณวันที่ 15 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ครอกแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าผมคำนวณไม่ผิดนะครับ การคำนวณผมก็คือผมจะบวกไป 80 วันหลังจากที่แม่มันเริ่มวางไข่นะครับ ซึ่งเราจะทำเครื่องหมายไว้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะทำเป็นตารางแบบนี้ออกมานะครับ เราก็จะรู้ได้เลยว่าแม่นี้จะฟักวันไหนนะครับซึ่งวันนี้ก็ผมก็มาตรวจสอบนะครับ แล้วก็ถ้าไข่ใบไหนเสียผมก็เก็บออกนะครับ ครับ แล้วก็ใบที่ไม่ดีผมก็จะนำไปขาย ซึ่งก็สามารถไข่ใบนั้นสามารถที่จะรับประทานได้อีกทีนะครับ ไข่จระเข้1 ปีมีแค่ 1 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ใครที่อยากจะกินไข่จระเข้ก็ติดต่อกันเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับ ฟาร์มจระเข้ลำพูนนะครับ ฟาร์มจระเข้ลำพูนฝากไว้ด้วยนะครับ ฟาร์มของเราเป็นฟาร์มเชิงพาณิชย์ครับ เลี้ยงเอง เพาะพันธุ์เอง แปรรูปเอง มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับจระเข้นะครับ จากฟาร์มของเราเองนะครับสำหรับเนื้อจระเข้แล้วก็มีเนื้อจระเข้แปรรูปที่สามารถส่งออกได้นะครับ เรารับ OEM ในแบรนด์ของลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ ทุกอย่างครับ แล้วก็หัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลกจระเข้ของเราก็สามารถส่งออกได้นะครับนี่เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้ครับ เอาไปประดับใส่ตู้ปลาตู้ไม้น้ำหรือว่าเอาไปเลี้ยงพวกสัตว์เลี้ยงเลื้อยคลานอะไรพวกนั้นอะ เอาไปได้นะครับ มันจะไปช่วยสร้างอะไร ที่อยู่อาศัยหรือว่าที่หลบให้แก่สัตว์พวกนั้นได้นะครับ แล้วก็ไปเพิ่ม ความสวยงามนะครับ ให้กับตู้สัตว์เลี้ยงเลื้อยคลานของท่านนั่นเองนะครับไอ้นี่ครับผมฝากด้วยครับ X K ครับจากฟาร์มจระเข้ลำพูนหรือว่าวัวหันอินเตอร์ลำพูนนั่นเอง